สมุนไพรตราตะขาบ5 ตัวค่ะ
มาเพกกา
และช่วงหน้ากลับมาตามกรณีหนุ่มพลเมืองดีสังเกตว่ารถแท็กซี่คันหนึ่งขับสายไปสายมา
ติดตาม ครบ 500 คนจ้า
และดูจากพฤติกรรมโชเฟอร์แล้วเหมือนจะเมา
น้องยิ้มน้องย้อนน้องนอนรับ
แต่กลับกลายตาลปัตรเกิดอะไรขึ้นกับชายคนนี้
แรงแบบกระดัก
อีกสักครู่กลับมาติดตามกันครับ
เมา ดีกว่า เดินอย่างโลลวงโลด
อยากผิวสวยดู glow แบบสาวเกาแต่ผิวเราไม่เหมือนกัน
ไปเอาอย่างกับมัน แต่พลาดมาเหมาเห็ดนี่
นี่เป็นแพ็กการ600คนนะครับ
โรทูคิสกินแลบเราเข้าใจผิวคุณ
เออ แต่มาขับแท็กซี่นะ
เป็นกระเทนะ
บอกว่าโอ้โหกาวออกจังเลยไอ้เรื่องเมาเนี่ย
จึงมุ่งมั่นพัฒนา K-Beauty Innovation เพื่อให้ผิวสาวไทย
เจ็ดถูกเพิกถอดไปนี่ยากแน่นอน
ดูสวย glow แบบสาวเกาหลี
น้องยิ้มน้องย้อนน้องนอนนะจ๊ะ
โรทูคิสนวัตกรรมจากเกาหลีเพื่อผิวคุณ
ชอบเทมันได้มาพอมาดิ
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
เอาโทรศัพท์เราเข้ามา
ผมอยากเป็นนัก
ให้แล้วนะ ไม่อยากจะวางเพราะว่า อัด
เด็กเจนอนาคตต้องก้าวให้ทันโลก
ทัก
แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา HiQ UHT ครบ
ของแพงมาก
5 สารอาหารและผสม GOS L4 FOS
ข้าวน้อย
ไปกินข้าวที่ป่ะ
ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในฝันของเขาเอง
ยาย
น้องยิ้มน้องย้อนน้องนอนนะจ๊ะ
Amazing Thailand.
ไม่ห้ามไม่นะ
สนับสนุนโดยเฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ดอ่านคำเตือนฉลากก่อนใช้ยา
คือย่าแล้วคุณมาแก้เทก็เลยไม่ขึ้นช่องทุก
คุณผู้ชมครับวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมามีข่าวด่วนเข้ามาเกิดเหตุไฟไหม้ที่ช่องให้ไประเบิดตามจุดที่มีการตกค้างอยู่ในพื้นที่มีรายงานว่าทหารบาดเจ็บด้วยเดี๋ยวมีรายละเอียดให้ติดตามกันนะครับขณะเดียวกันไปดูความ
คือย่าสองตัวย่าจะมีแม่เจ๋ง
อ่าฮะ
เคลื่อนไหวของทหารฝั่งกัมพูชากันหน่อยตอนนี้แม้ว่าจะหยุดยิงสัญญาณจะสงบนะครับแต่ฝั่งกัมพูชาเองเขาก็ไม่หยุดนะครับมีการเคลื่อนกำลังพลมาอย่างต่อเนื่องและฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมอย่างชัดเจนเปรียบเทียบกันเลยนะครับฝั่งซ้ายมือคือทหารกัมพูชากำลังฝึกซ้อมรบความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่เช่นเดียวกับทหารไทยภาพด้านขวามือที่หน้าจอคุณผู้ชมนะครับนี่ก็เป็นการฝึกกำลังครับโดยกองร้อยลาดตระเวนและเฝ้าตรวจกรมทหารราบที่
น้องยิ้มน้องย้อนน้อง ตา
8 ค่ายศรีหราชเดโชชัยอำเภอเมืองขอนแก่นจัดชุดปฏิบัติการโดรนในภารกิจสนับสนุนการตรวจการให้กับหน่วยดำเนินกลยุทธ์ภาคพื้นลดความเสี่ยงแนวหน้าเพิ่มศักยภาพการรบ ครับกำลังพลที่ผ่านการฝึกสามารถใช้โดรนลาดตระเวนตรวจการ การกำหนดที่ตั้งเป้าหมาย การชี้เป้าหมายได้อย่างชัดเจน ซึ่งการฝึกซ้อมเสมือนลงสนามจริงเลยนะครับ เป็นการฝึกซ้อมตามปกติ เป็นภารกิจของกองร้อยลาดตระเวนและเฝ้าตรวจไม่ใช่เกณฑ์ชาวบ้านมาฝึกครับ
น้องยิ้มน้องย้อนน้องนอนหลับตา
นอกจากทหารไทยแล้วคุณผู้ชมคะก็ยังมีการฝึกยิงปืนของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบนี่แหละที่มาเสริมกำลังช่วยหนุ่มทัพคอยลาดตระเวนเฝ้าระวังเหตุการณ์หากเกิดเหตุฉุกเฉินก็จะได้เรียนรู้การใช้ปืนเพื่อรักษาความปลอดภัยฝึกให้จับกันให้ถนัดมือและแต่ละคนเล็งไม่พลาดนะเข้าเป้าทุกจุดเลยมาดูฝั่งกัมพูชากันหน่อยการฝึกเขาไม่ได้ย่อหย่อนคลิปนี้ทหารกัมพูชาเมืองศรีโสพลฝึกรบพิเศษอย่างหนักเพื่อความแข็งแกร่งและพวกเขาถูกแช่อยู่ในน้ำนาน4วัน4คืนต้องทนต่อสภาพอากาศนะสร้างภูมิคุ้มกันความยากลำบากถ้าเกิดว่ามีปะทะรอบ3ขึ้นมาเนี่ยไปแช่อยู่ตรงนี้ลอยคอเนี่ยโผล่มาแต่คอแต่หน้าอย่างเงี้ยส่วนอีกคลิปหนึ่งทหารกัมพูชานะคะฝึกการเคลื่อนตัวด้วยอาวุธประจำกายวิ่งหลบสิ่งกีดขวางทั้งหมอกทั้งคลานม้วนหน้า
ไปอะไร กาแถบน้องยิ้มน้องย้อนน้องนอนหลับตา
แล้วก็วิ่งเข้าประชิดยิงจู่โจมเป้าหมายก็ระบุบอกว่าเป็นการฝึกอย่างขมักเขม้นเพื่อป้องกันมาตุภูมิอันเป็นที่รักค่ะ
และมีรายงานเข้ามาล่าสุดนะครับผู้ชมช่วงบ่ายที่ผ่านมาชายแดนด้านช่องอานม้าเกิดเหตุไฟไหม้บริเวณแนวรั้วลวดหนามนะครับและเหตุการณ์ในครั้งนี้ทหารเราได้รับบาดเจ็บไป2 นายด้วย
นี่นะคะก็นี่มาแพ้กัน
กองทัพภาคที่2ได้ออกมายืนยันเหตุการณ์นะครับว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้หญ้าแห้งบริเวณหน้าแนวลวดหนามจุดบ่อนไก่ทุ่งหน้าผาซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยมีการสู้รบและมีลูกระเบิดตกค้างอยู่ก่อนหน้านี้นะครับไฟลุกไหม้ครับแล้วไฟที่ลุกลามไปนะครับทำให้นะวัตถุระเบิดที่ตกค้างอยู่เกิดการระเบิดขึ้นทหารบาดเจ็บไป2นายนะครับขณะที่ชนิดและขนาดของวัตถุระเบิดที่เกิดการระเบิดอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับนะตอนนี้นะก็อยู่ระหว่างการรักษาอาการบาดเจ็บของทหารทั้ง2นายนะครับก็ถูกแรงอัดจากระเบิดหมดสตินะครับตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะ ส่วนที่ชายแดนจังหวัดตากคุณผู้ชมตำรวจไซเบอร์เปิดปฏิบัติการฟ้าสางนะบุกทลายจุดส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามแดนแม่สอดเมียวดีตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ
ยิ้ม น้องยิ้มน้องย้อนน้องนอนหลับตา
5/4กับ5ครับ มีหมายค้น รถข้างใน
นะเข้าใจนะเข้าใจนะครับ ครับ เดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันตรวจค้น
เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูตำรวจไซเบอร์ 4 ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดและตัวแทนบริษัทเอกชนผู้ให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตบุกเข้าไปที่ห้องเช่าเป็นอาคารพาณิชย์
นี่นะคะ
3 จุดนะคะ
มันเรียกอะไรกันเนาะเขาเรียกอะไรกันช่วยเม้นบอกหน่อย
อยู่ใกล้ๆสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 นำหมายสารแจ้งกับผู้เช่าเป็นหญิงไทยค่ะก็พบอุปกรณ์รับสัญญาณอินเทอร์เน็ต
คือแบบ คนที่แบบมี สอบหลายสอบเลย
และอุปกรณ์ขยายความแรงของสัญญาณ 1 เครื่องยังเปิดใช้งานตามปกติ
อันนี้ เราเปิดอันนั้นใน TikTok เราเปิด อันนี้
และก็ติดตั้งอยู่ที่ชั้น 1และตรวจค้นห้องเช่าติดกัน
เราแจกนะคะเราเปิดให้ใน TikTok ด้วยนะ
มีชายชาวเมียนมาเป็นคนเช่าไว้ ตรวจค้นนั้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
น้องยิ้มน้องย้อนน้องนอนหลับตา
อีกจุดหนึ่งครับเป็นห้องเช่าใกล้ๆกัน เจ้าหน้าที่ต้องตัดกุญแจบุกเข้าไป นี่จังหวะนี้ผู้ชมตัดกุญแจเลยเปิดประตูเข้าไปปรากฏว่าไม่เจอใครครับนะแล้วก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายด้วย
ที่เด็ดคือเจมีไนน์
แต่พบร่องรอยการติดตั้งและถอดรื้ออุปกรณ์บางอย่างออกไป
ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ
พบช่องลับด้วยครับคุณชมคุณผู้ชม
ค่ะ
ช่องลับบนฝ้าเพดานที่คาดว่าเป็นช่องทางหลบหนีของผู้เช่านี่แหละครับ
น้องยิ้มน้องย้อนน้องนอนหลับตา
โดยห้องเช่าเนี่ยนะครับ มีหญิงคนไทยมาเช่าห้อง
จะมี
พบว่ามีการลากสายสัญญาณขึ้นไปบนชั้น
แบบ
2 และระเบียงชั้น 2 พบการลักลอบติดตั้งเสาและอุปกรณ์รับส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ต
นี่ทุกคนใช่ไหม อันที่สองเอ้ ย เจอแล้วเจอแล้ว
จานเนี่ยส่งไปใช้
น้องยิ้มน้องย้อนน้องนอนหลับตา
สูงหลังเรียนฝั่งเมียวดีประเทศเมียนมา
เรื่องเวหาให้ไหมนะนะ
เจ้าหน้าที่ยึดอุปกรณ์ทั้งหมดและนำตัวหญิงผู้เช่าไปสอบปากคำ
เดียวครับ
หาตัวเจ้าของห้องเช่าครับ
ทิศทางก็ไปทางประเทศเพื่อนบ้าน
เทวาชีหาซื้อไม่ได้เลย
ถ้าเราสังเกตดู
น้องยิ้มน้องย้อนน้องนอนหลับตาเรื่องเว
ก็จะมีเสาสัญญาณ เป็นการต่อเชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็มีการ
อันนี้คือแพ็กการ์ด
ส่งนะครับ โดยมีการรับนะครับ ฝั่งพม่าเพื่อนบ้านเรา
อันนี้เป็นแพ็กการ์ดและไอ้ตัว
ก็พี่น้องสื่อมวลชนก็ไปแล้วตรงนี้ก็เป็นนะครับ
อันนี้เป็น
ก็เป็นการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปใช้ฝั่งนู้น
แพ็กการ์ด
นะครับโดยผิดกฎหมาย
ผู้ติดตามฉลอง 600 คนนะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนขยายผล หาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ เพื่อตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์แม้
บ๊ายบาย